โหแตงโมรูปทรงแปลกประหลาดมีทั้งสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สุดยอดเลยและทรงกลม ฮะฉันชอบแตงโม รีบมาดูข้างในกันดีกว่าเดี๋ยวฉันมานะแป๊บหนึ่ง เอาละถึงแล้วโหสูงจังฉันอยู่สูงพอแล้วล่ะ เธอจะทำอะไรอ่ะไม่นะอย่า ระวัง โอ้ยช่วยด้วยฉันมองไม่เห็นอะไรเลยเออเออขอโทษนะเน็ตเดี๋ยวฉันช่วยเอง เมื่อกี้มันน่ากลัวมากฉันบอกแล้วไงว่าอย่าทำแบบนี้ เลิกโมโหนะเดี๋ยวฉันเช็ดให้ เรียบร้อยดีขึ้นแล้วเห็นมานายกังวลเกินเหตุเอาล่ะอย่างน้อยฉันก็จะได้ลองแตงโม โอ้ยน่าสนใจจังเลยอ่ะหวังว่ารสชาติจะอร่อยเหมือนที่เห็น อืมมันคืออมยิ้ม สุดยอดเหลือเชื่อหยุดกินไม่ได้แล้ว อะไรกันเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ ฉันจะกินมันให้หมดเดี๋ยวนี้ ใช่แล้วใช่แล้วกัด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  เอ้ยระวังด้วยฟันน่ะทนดูไม่ไหวจริงๆเท่านี้ก็เรียบร้อยไม่เอานะฟันไม่เห็นเจ็บเลยเห็นแม่ยังอยู่ดี โอ้ไม่นะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฮ่าเราบอกเธอแล้วคุณยายฟีบี้ ฮะ ไม่จริงนะฟันฉันน่ะต้องเอาฟันกลับเข้าที่เดิม เฮ้ยฮะเขายังชั่ว โอ้ไม่เลวเลยเอาล่ะงั้นก็ถึงตาฉันแล้ว โอ้โหอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นสี มันไม่ใช่สี ฉันเข้าใจแล้วฉันได้เค้กก้อนโตแสนอร่อย มาหั่นกันเถอะ ดูข้างในสิเหมือนแตงโมเลย มาลองชิ้นใหญ่ๆกัน อืมมันอร่อยมากๆเลยอะทั้งใหญ่และก็วิเศษ เหลือเชื่อ โอ้ทั้งหมดเป็นของฉัน ใช่แล้วนี่มันบ้าไปแล้วฉันโชคดีจริงๆใครจะอดใจไหวล่ะ โอ้ยหน้าเลอะเทอะไปหมดเลยเฮ้อไม่เป็นไรนะมันก็อร่อยอยู่ดี ว้าวขนมใหม่ดูสิน่ากินทั้งนั้นแซนด์วิชป๊อกกี้ ส่วนฉันได้กระบองเพชร เจ็บมากไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดี ไอเดีย เรามาตัดหนามกันเถอะ อีกแป๊บหนึ่ง ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ยระวังด้วยหนามนะ มันพุ่งมาทางเรานะโอ้พระเจ้า หน้าฉันมีหนามเต็มไปหมดพอกันทีมันเจ็บนะ ฉันจะจัดการเธอต้องเอาหนามออกก่อน อ๋อขอโทษเพื่อนรักเอาล่ะได้เวลาลองแล้วเฮ้ยเป็นไงเป็นกัน ฉันว่าฉันไม่ชอบเลยอีมันน่าขยะแขยงอะ ไม่ เป็นไปไม่ได้ที่จะกินมัน ฮะ สมน้ำหน้า เอาล่ะ ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว ฉันจะกินแซนด์วิชแสนอร่อย แต่ แต่มันมีกลิ่นเหม็นๆนะ ให้ตายเถอะ ใครกันนะใส่ชีสเน่าในแซนด์วิช ไม่มีชีสคงดีกว่าค่อยยังชั่ว อ้าว อร่อยจังเลย ฉันชอบแบบเนี้ย สุดยอด กินหมดแล้ว นี่นี่เราเกินไปนะ เธอลืมอะไรหรือเปล่า ไม่ ฉันไม่อยากกินนะ มันเหม็นนะ รสชาติก็แย่พอๆกับกลิ่น จะอ้วกแตก ฉันต้องฝืนทน โอ้พระเจ้า ในนี้เราไม่มีอากาศ เราต้องการอากาศบริสุทธิ์ โอ้ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างอะ งั้นมาลองใช้เครื่องดูดฝุ่นจิ๋วกันเถอะ ดูดกลิ่นเหม็นๆออกให้หมด ฮ่าสำเร็จ ใครกันล่ะที่ฉลาด ฉันเองไง คอยยังชั่ว งั้นตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ว้ากลิ่นก็หอม อะไรเนี่ย คอยดูนะ ฉันทำอะไรให้ดู เอาป๊อกกี้มาต่อกันแบบนี้แล้วก็กลายเป็นสามเหลี่ยมของฉัน งั้นฉันขอลองบ้าง รอแป๊บหนึ่ง ฉันจะทำพระอาทิตย์กลมๆจากป๊อกกี้ ไม่นะไม่ได้ อย่าแตะต้องป๊อกกี้มันเป็นของฉัน ทั้งหมดของฉันคนเดียว และฉันก็มีไอเดียแล้ว ฉันจะอุ่นมันสักหน่อย นี่ไงไดร์เป่าผม เอาละมาดูกันเลยจะเกิดอะไรขึ้น โหน่ากิน อืม ใช่แล้วสุดยอดอะ อร่อยจนต้องเลียมือ ฮะสมน้ำหน้าอิจฉาไปนะ ไม่เลวเลยเป็นอะไรที่แปลกใหม่และน่าสนใจ โหดูสิสีสันสดใสอะ ว้าวเหลือเชื่อไปเลย ต้องตรวจสอบมันต้องอร่อยแน่ๆ อืมใช่ฉันมีความสุขจัง ลิ้นก็เปลี่ยนสีได้เป็นสีแดงฮะถ้างั้นก็มาลองอีกชิ้น สีส้มโห สุดยอด แบบนี้ไม่มีทางเบื่อแน่นอนแล้วถ้าลองทุกสีพร้อมกันจะเป็นยังไง ว้าวสวยมากสายรุ้งดูสิสายรุ้ง โหใช่เจ๋งเลย งั้นตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้วฉันมีเมนทอสเต็มกระปุกแต่มันไม่ใช่กระปุกธรรมดานะแต่เป็นสี่เหลี่ยม ลูกอมก็เป็นสี่เหลี่ยม แล้วจะเป่าลูกโป่งเป็นสี่เหลี่ยมไหมอะสี่เหลี่ยมจริงๆด้วยสุดยอดเลย โหเหลือเชื่อว้าวเจ๋งอะ แต่แย่จังที่ฉันได้สิ่งนี้มันเผ็ดเหลือเชื่อ น่ากลัวจนไม่กล้ากิน แต่ว่านะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ฉันอาจจะชอบมันด้วยซ้ำอ๋ออยากกินอีก อร่อยจังเลย สุดยอด ฉันพร้อมกินให้หมดแล้วล่ะ ใครก็หยุดฉันไม่ได้นะจุดนี้ โอ้นี่มาอะไรกันเนี่ย มาแล้ว ตอนนี้แหละ พระเจ้าช่วยไฟ ระวังหลบ เหมือนภูเขาไฟระเบิด ฉันว่าฉันต้องดับไฟ น้ำแข็งสู้กับไฟ ฉันพร้อมแล้ว เอาล่ะ เอาไปเลย เป็นไงล่ะ เฮ้ยข้ายังชั่วขอบคุณนะ ว้าว ครั้งนี้มีของกินที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยอ่ะ เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นมะพร้าว มันทั้งแข็งและก็หนา โอริโอสี่เหลี่ยมชิ้นใหญ่เหลือเชื่อไปเลย มันคือช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดในโลก งั้นก็มาลองชิมกันเถอะ และมันยังเป็นสามเหลี่ยมด้วย รูปทรงของฉัน วิเศษไปเลย อร่อยมาก ฉันดีใจจนแทบจะล้มทั้งยืน ทั้งหมดเป็นของฉัน มีเยอะ เยอะจริงๆ สะใจสุดๆ เออ หยุดกินไม่ได้แล้ว ฟีบี้ใจเย็นใจเย็นก่อน ต้องการอะไร ไม่มีอะไร ฉันนึกว่าเธอเป็นซอมบี้ ตาเธอแล้วมีอา เยี่ยมเลย มากระท้อมะพร้าวกัน นี่แน่ ไม่ได้ผลนะต้องคิดอะไรสักอย่าง ใช่แล้วค้อนทุบทุบทุบเฮ้ย ไม่ ไม่ได้ผล อย่างอื่นล่ะ เฮ้ย ไม่ได้เหมือนกัน ฉันรู้แล้วอะไรจะช่วยได้ เอาละมาตรวจสอบกันเลย เย้ ฉันรู้ว่ามันต้องสำเร็จ แล้วข้างในมีอะไร ว้าวเซอร์ไพรส์หวานหวานงั้นก็มาลองกันเลย ว้าวดูน่าอร่อยอะ นี่สิความสุขจากสวรรค์ชัดๆฮะสุดยอดเลย นี่เน็ตถึงตานายแล้ว ได้เลยในที่สุดงั้นก็มาลองกันเออ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดอะจะยกได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยหมดแรงแล้ว ฉันต้องการตัวช่วย นี่แหละตัวช่วย อีกนิดนึงใกล้แล้ว โอ้ จะไปไหนอะฮะระวัง เมื่อกี้มันคืออะไร เฮ้ยหน้าฉัน โอ้ อร่อยนั่นเนี่ยฮะสุดยอดเลยอ่ะ อืม เธอชอบตอนนี้ไหม ถ้าอย่างนั้นก็กดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย